สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ จะใช้บริการค่ะจากช่อง 5 ไปที่สภ.เมืองนนทบุรี คิดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะ
ระยะทางมัน <laughs> บอกไม่ถูกมัน
ไกลใช่ไหมคะ
ไกลไกลครับ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ วันนี้มาในรายการแต้มต่อค่ะ แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ผมร้อยตำรวจโท พรชัยหาทองคำ
ค่ะ
รองสารวัตร ปราบปรามสภ.เมืองนนทบุรีครับ
เป็นตำรวจนี่คะ
ครับผม
เป็นตำรวจแล้ววันนี้ทำไมถึงขับสามล้อคะ
ก็หลังจากออกเวร
ค่ะ
ก็ได้ออกกำลังกายด้วยครับ แล้วก็เผื่อมีคนเรียก ก็จะมีรายได้
อ๋อต้องถามว่าทุกวันนี้เนี่ยเป็น ร้อยตำรวจโทพรชัยใช่ไหมคะ
ครับ
รายได้ไม่พอหรือยังไงคะถึงต้องมาขับสามล้อช่วงหลังเลิกงานอีกทีหนึ่งอะคะ
ผมคิดว่ามันเป็นอาชีพเสริมเฉยๆครับ เพราะว่ามันมีแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วย
ค่ะ ค่ะ
หลังจากเลิกงานนะ
ค่ะ แล้วจริงๆก็ต้องถามว่าปกติแล้วเนี่ยบางคนอาจจะอยากหารายได้พิเศษอาจจะมีอาชีพนู้นอาชีพนี้นะคะเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยตำรวจหลายท่านก็ใช้เวลาหลังเลิกงานบางคนก็ไปขายของทอดลูกชิ้นบ้างหรืออะไรบ้างแต่ทำไมร้อยตำรวจโทพรชัยเลือกที่จะขับสามล้อจริงๆเคารพทุกอาชีพนะคะก็เป็นอาชีพที่มีเกียรติทำไมถึงเลือกอาชีพนี้คะ
ไม่พอดีตอน10 ปีที่แล้วอ่ะมันมีลุงคนหนึ่ง
ค่ะ
เขาปั่นไม่ไหวเขาก็เลยมาเสนอขาย รถให้ผม
ค่ะ
ผมก็ นึก อยากจะขับเหมือน ชาวบ้านที่เขาไปขับรับจ้างดู
ค่ะ
ก็เลยลองมาเรื่อยๆครับ
ค่ะถามได้ไหมคะทุกวันนี้เนี่ยรายได้พิเศษหลังจากเลิกงานแล้วไปขับสามล้อเนี่ยก็มีรายได้แต่ละวันเยอะไหมคะ
อันนี้ไม่แน่นอนครับ
ไม่แน่นอนค่ะ
ครับ
ถ้าเฉลี่ยล่ะคะเฉลี่ย
ก็100 กว่าถึง200
100กว่าถึง200ปั่นทุกวันไหมคะ
ก็วันไหน เลิกงานค่ำก็ไม่ปั่นครับ
ค่ะ เคยรู้สึกไหมคะว่าทำงานตำรวจก็เหนื่อยแล้วแต่ว่ายังต้องมาปั่นสามล้อเพื่อที่จะหารายได้พิเศษอีกเคยมีบางครั้งที่รู้สึกว่ามันเหน็ดเหนื่อยเกินไปไหมกับการที่เราจะต้องมา ทำอาชีพพิเศษหรือทำอาชีพเสริมหลังจากเลิกงาน
ไม่ไอ เรื่องนี้ก็ วันไหนเครียดๆจากงานก็มันได้ปลดปล่อย
อ๋อกลายเป็นดีเพราะว่าได้ปลดปล่อยด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ไม่เครียด
ไม่เครียดใช่ไหมคะงั้นคำถามสุดท้ายก่อนที่เราจะไปนั่งคุยกันตรงนั้น
ครับ
มีความภาคภูมิใจแค่ไหนคะวันนี้ที่ได้เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือได้ประกอบอาชีพตำรวจ
เป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแล้วนะ
ค่ะ
คือ พ่อแม่ก็อยากให้ ได้รับราชการ
ค่ะ
จะมี เงินเดือน กินใช้ตลอด ก็มีความใฝ่ฝันมาตั้งแต่เล็กครับ
ค่ะ
ก็เลยเข้าสอบเป็น นักเรียนพลตำรวจที่สระบุรี
ค่ะ แล้วถือว่าวันนี้ บรรลุความฝันหรือยังได้มาเป็นตำรวจ
บรรลุครับ บรรลุแล้วครับ
ได้ดูแลครอบครัว
ครับผม
ค่ะ มีความสุขกับอาชีพนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ได้รู้สึก ขอโทษนะคะ ไม่ได้รู้สึกที่จะน้อยเนื้อต่ำใจที่เราจะต้องมาหารายได้พิเศษ ซึ่งถ้าจริงๆแล้วถ้ารายได้เราเพียงพอต่อการเลี้ยงชีพเราก็คงไม่ต้องมาหารายได้พิเศษ รู้สึกแบบนั้นไหมคะ
ก็ มัน จากชีวิตรับราชการก็ ถ้าเรา ซื่อสัตย์ต่องาน แล้วก็ หลังจากว่างก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็หา อาชีพที่มันสุจริต
ค่ะ
ทำแล้วก็เผื่อ เสริมรายได้ให้ครอบครัวด้วย
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นตำรวจน้ำดีอีกหนึ่งคนนะคะ ที่น่าจะเอาเป็นแบบอย่าง ที่เลือกที่จะใช้สัมมาอาชีพนะคะ เพื่อที่จะหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวถึงแม้ว่าเงินเดือนอาจจะไม่ได้สูงมากนักในการที่จะดูแลครอบครัว
การที่ได้เข้ามาเป็นตำรวจเนี่ยผมว่าเป็นวาสนาสูงสุดในชีวิตแล้วไอ้เรื่องที่ไม่ดีก็อันนี้ก็แล้วแต่จิตสำนึกของแต่ละคน
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันมีสิ่งล่อใจ อะไรถ้าเราหักห้ามได้มันก็จะไม่เกิด
ค่ะ
เหตุการณ์พวกนั้นขึ้นมา
ค่ะ
ครับคือก็เหมือนข้าราชการทั่วไปอ่ะทำงานก็มันมีเงินเดือนอยู่แล้วแต่การบริหารเงินเป็นสิ่งสำคัญผมว่า
ค่ะ
ให้เราอยู่รอดได้เพื่อถ้าบริหาร ผิดพลาดมันก็กลายเป็นช่องทางที่จะ ไปทำส่อทุจริต
มีโอกาสที่จะไปทุจริตนะคะ
มี ครับผม
จิตสำนึกน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นแต้มต่อวันนี้ค่ะ
พี่ปูขออนุญาตนะจับมือหน่อยนะ
เชิญค่ะ อ๋อ